ก่อนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน เวลาประมาณ 16:30 น.ประธานกปน.ควรจัดเตรียมอุปกรณ์แบบพิมพ์ที่เกี่ยวข้องไว้ให้พร้อม เมื่อถึงเวลาประมาณ 16:50 น.ประธานกปน.กล่าวแจ้งเตือนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้รีบมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง เมื่อถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนนให้ประธานกปน.กล่าวปิดการออกเสียงและงดจ่ายบัตรเลือกตั้ง ในกรณีที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรออยู่ในที่เลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนเวลาปิดการออกเสียง แต่ยังไม่ได้แสดงตนหรือรับบัตรเลือกตั้งให้กปน.อนุญาตให้บุคคลเหล่านั้นแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วบันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 เมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกเสียงลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้วให้กปน.ลงลายมือชื่อในป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งสส 5/1 แล้วนำป้ายมาปิดทับช่องใส่บัตรเลือกตั้งบนหีบบัตรเลือกตั้งทั้งสองหีบเมื่อปิดการออกเสียงลงคะแนนแล้วให้กปน.ดำเนินการดังนี้ 1. นับจำนวนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งตรวจสอบว่าตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้ง 2. ตรวจสอบว่าจำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปแล้วตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่รับมา 3. บันทึกจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปและต้นขั้วบัตรที่เหลือลงที่ปกหลังของบัตรเลือกตั้งและลงลายมือชื่อบนปกหลังบัตรเลือกตั้งทุกเล่ม 4. เจาะทะลุบัตรเลือกตั้งที่เหลือทุกฉบับใช้เชือกร้อยรูผูกรวมกันโดยแยกเป็นประเภทประเภทละ2ปึกปึกแรกเป็นบัตรเลือกตั้งที่เหลือเต็มเล่มและปึกที่2เป็นบัตรเลือกตั้งที่เหลือไม่เต็มเล่มต้นขั้วบัตรเล่มที่ใช้ไปบางส่วนกับบัตรเลือกตั้งที่ใช้หมดเล่ม 5. นำบัตรเลือกตั้งแยกบรรจุใส่ถุงพลาสติกใสโดยแยกเป็น2ถุงดังนี้ ถุงใบที่1ใส่บัตรเลือกตั้งที่เหลือเต็มเล่ม ถุงที่2ใส่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปหมดเล่มกับเล่มที่ใช้ไปบางส่วน 6. บันทึกข้อมูลต้นขั้วบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ของหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งและจำนวนเล่มของต้นขั้วบัตรออกเสียงของแต่ละประเภทใส่ลงในถุงใบที่1ด้วย 7. จัดทำประกาศรายงานเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้งเมื่อเสร็จสิ้นการออกเสียงลงคะแนนสส 5/7 จำนวน3ชุด ชุดที่1ปิดประกาศไว้ณป้ายหน้าที่เลือกตั้ง ชุดที่2สำหรับส่งให้กกต.เขต และชุดที่3เก็บไว้เป็นหลักฐาน 8. นับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วบันทึกจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแยกจำนวนชายและหญิงลงในแผ่นแรกของบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสส 1/3 ชุดที่ใช้ตรวจสอบและหมายเหตุการออกเสียงลงคะแนนทั้งนี้ ให้พึงระวังการนับจำนวนกรณีที่มีการเพิ่มชื่อถอนชื่อด้วย เมื่อปิดการลงคะแนนและจัดเก็บบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้กปน.จัดเตรียมสถานที่นับคะแนน โดยดำเนินการดังนี้ 1. กั้นแนวเขตเพื่อกำหนดบริเวณสถานที่นับคะแนน และสถานที่นับคะแนนตามแผนผัง 2. ตั้งกระดานนับคะแนนให้ตัวแทนพรรคการเมือง และผู้ที่มาสังเกตการมองเห็นได้อย่างชัดเจน 3. จัดโต๊ะวางภาชนะใส่บัตรเลือกตั้ง เอียงทำมุมกับกระดานขีดคะแนน เพื่อให้กปน.ที่นับคะแนนมองเห็นกันได้อย่างชัดเจน 4. การนับคะแนนเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และสสแบบบัญชีรายชื่อ ควรมีระยะห่างกันพอสมควร เพื่อป้องกันความสับสนในการขานบัตรเลือกตั้ง 5. จัดที่นั่งสำหรับผู้แทนพรรคการเมือง ในบริเวณที่สามารถมองเห็นการปฏิบัติงานของกปน.ได้อย่างชัดเจน เมื่อจัดสถานที่นับคะแนนเรียบร้อยแล้ว ให้กปน.จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการนับคะแนนให้พร้อม อาทิ กระดาษขีดคะแนน ภาชนะใส่บัตรเลือกตั้ง ปากกาเคมี อุปกรณ์เจาะบัตรที่วินิจฉัยแล้ว เพื่อดำเนินการนับคะแนนเลือกตั้งต่อไป ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์